สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครู โรงเรียนเทศบาลสองวัดทุ่งสวน ได้รับมอบหมายเป็นครูประจำชั้นประถมศึกษา ปีที่สามทับหนึ่งและเป็นครูที่สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้คุณครูรู้สึกดีใจและประทับใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้เห็นนักเรียนทุกคนตั้งใจเข้าร่วมกิจกรรมการขายของจริงๆในชั้นเรียน แต่ละกลุ่มสามารถทำหน้าที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าน้อย เป็นผู้ประกอบการได้อย่างสนุกสนานและเต็มที่มาก ครูเห็นแววตาที่เป็นประกายของนักเรียนเวลาได้ลองขายของจริงๆ เห็นรอยยิ้มของเพื่อนๆที่ได้ลองซื้อของ และยังได้ยินเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความสุข ครูเชื่อว่าไม่ใช่แค่ครูที่มีความสุข แต่พวกเราทุกคนก็สนุกไปกับการเรียนรู้ครั้งนี้เช่นกัน สิ่งที่ครูภูมิใจที่สุดคือนักเรียนทุกคนไม่ได้เพียงแค่เล่นขายของ แต่พวกเรายังสามารถเก็บข้อมูลการขายนำมาบันทึกลงในตาราง และวิเคราะห์ได้ว่าสินค้าใดขายดีที่สุด หรือขายได้น้อยที่สุด นี้แสดงให้เห็นว่าพวกเราทุกคนเข้าใจเนื้อหาทางคณิตศาสตร์ ที่เรียนกันอย่างแท้จริง และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆ นอกจากความรู้ด้านคณิตศาสตร์แล้ว ครูยังได้เห็นสิ่งที่มีค่ามากกว่านั้น คือคุณลักษณะของผู้ประกอบการที่ดี นักเรียนแสดงให้เห็นถึงความซื่อสัตย์ เวลาขายของก็ไม่โกงเงินเพื่อนๆ การรับผิดชอบ แบ่งหน้าที่กันในกลุ่มได้ดีมาก บางคนเป็นคนขาย บางคนเก็บเงิน บางคนคอยบันทึกข้อมูล ทุกคนมีส่วนร่วมและช่วยเหลือกัน ครูยังได้เห็นภาพการพูดจาที่สุภาพ การยิ้มแย้ม และการทำงานร่วมกันเป็นทีม นี่คือทักษะชีวิตที่สำคัญ ที่ครูมั่นใจว่าจะเป็นพื้นฐานที่ดีให้กับนักเรียนต่อไปในอนาคต ครูอยากให้นักเรียนทุกคนรู้ว่าครูภูมิใจในความตั้งใจและความสามารถของทุกคนจริงๆ เราสามารถพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเด็กป สามทับหนึ่งห้องนี้ไม่เพียงแค่เรียนรู้เรื่องตารางทางเดียวได้ แต่ยังสามารถเป็นนักคิด นักทำ และนักแก้ไขปัญหาตัวน้อยๆได้ด้วย สุดท้ายนี้ครูอยากบอกว่าขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจร่วมกันทำกิจกรรมในวันนี้ และครูเชื่อว่าความตั้งใจ ความขยัน และความสามัคคีของพวกเราจะทำให้เราประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือการใช้ชีวิตจริงๆ ครูภูมิใจและรักนักเรียนทุกคนมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชชาพรชัยชาติ ชื่อเล่นชื่อน้องออร์แกนค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งค่ะ วันนี้หนูได้เป็นตัวแทนของเพื่อนๆชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งค่ะ วันนี้พวกหนูดีใจและสนุกมากๆ ที่ได้ทำกิจกรรมการขายของจริงๆในห้องเรียน ตอนแรกหนูรู้ หนูตื่นเต้นนิดหน่ แต่พอได้ลองขายของ ได้พูดคุยกับเพื่อนๆที่มาซื้อก็รู้สึกเหมือนได้เป็นพ่อค้าแม่ค้าตัวจริงเลยค่ะ การทำกิจกรรมนี้ททำให้หนูได้เรียนรู้หลายอย่าง อย่างแรกคือได้เรียนรู้เรื่องการซื่อสัตย์ เวลาขายของเราต้องให้ของครบและไม่โกงเงินเพื่อนๆ หนูรู้สึกว่าการเป็นคนซื่อสัตย์ทำให้เพื่อนๆไว้ใจและอยากมาซื้อของที่ร้านเราเพิ่มขึ้นค่ะ อย่างที่สองหนูได้เรียนรู้ว่าการทำงานเป็นทีมสำคัญมาก เพราะในกลุ่มของหนูมีคนช่วยกันหลายหน้าที่ค่ะ บางคนเป็นคนขาย บางคนเป็นคนเก็บเงิน บางคนช่วยจดข้อมูลทุกคนช่วยกันจนงานสำเร็จ ถ้าเราทำงานคนเดียวไม่เสร็จง่ายสำเร็จง่ายๆ แบบนี้ อีกอย่างหนึ่งที่หนูได้เรียนรู้คือการนำข้อมูลมาทำเป็นตารางเดียว หนูได้รู้ว่าสินค้าอะไรขายดีที่สุด และอะไรขายได้น้อยที่สุด ทำให้เราเข้าใจว่า ถ้าอยากขายอีกครั้ง เราควรเตรียมสินค้าที่ลูกค้าชอบมากที่สุดเพิ่มขึ้น เพิ่มค่ะ นี่คือการใช้คณิตศาสตร์ในชีวิตจริง ทำให้หนูเห็นว่าเลขไม่ได้อยู่แค่ในสมุดเรียน แต่ใช้ได้จริงๆ เวลาที่หนูทำงาน กิจกรรมวันนี้สอนให้หนูรู้ว่าผู้ประกอบการที่ดีต้องมีคุณลักษณะ ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นความรับผิดชอบ ความขยัน และการพูดจาสุภาพกับลูกค้า ถ้าเรายิ้มแย้มพูดเพราะๆลูกค้าก็อาจจะชอบและอยากกลับมาซื้ออีกค่ะ สุดท้ายนี้หนูอยากขอบคุณคุณครูที่จัดกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ให้พวกเราทุกคนได้ทั้งความรู้ความสนุกและประสบการณ์ใหม่ๆ หนูสัญญาว่าจะตั้งใจเรียนต่อไปแล้วและจะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ขอบคุณค่ะ